เคยคิดกันเล่นๆไหมครับว่า ร้านขายขนมเล็กๆ ในโรงเรียนเนี่ย จะกลายเป็นห้องเรียนที่สอนทักษะแห่งอนาคตที่แบบล้ำมากๆ ได้ยังไง เรื่องนี้เกิดขึ้นจริงแล้วนะครับ แล้วก็น่าทึ่งมากๆด้วย ไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าเป็นมายังไง
และนี่แหละครับ คือคำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดในวันนี้ การเงินที่ดูเหมือนจะวุ่นวายยุ่งเหยิงของร้านค้าเนี่ยนะ จะกลายมาเป็นบทเรียนที่สอนทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ได้จริง ๆ หรือ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบนี้ไปพร้อม ๆ กันเลยครับ
โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่จุดเกิดเหตุเลยดีกว่า มาดูปัญหาที่เกิดขึ้นกับร้านค้าของโรงเรียนแห่งนี้กันก่อนเลย
เรื่องของเรื่องก็คือ มันเริ่มต้นที่ร้านพี่ปีสี่ครับ เป็นร้านค้าสหกรณ์เล็ก ๆ ที่ดูเหมือนจะไปได้สวยเลยนะ เพราะว่ายิ่งวันก็ยิ่งขายดีขึ้นเรื่อยๆ แต่เชื่อไหมครับว่าไอ้ความนิยมที่เพิ่มขึ้นนี่แหละที่กำลังจะสร้างปัญหาใหญ่โดยไม่รู้ตัว
พอร้านเริ่มขายดีขึ้น ปัญหามันก็ตามมาเป็นพรวนเลยครับ ลูกค้าก็เยอะขึ้น แต่การจดบันทึกนะสิ ยังเป็นแบบบ้านๆ จดใส่สมุดไปวันๆ ผลก็คือไม่เคยรู้เลยว่าจริง ๆ แล้ว ร้านได้กำไรเท่าไหร่กันแน่ และที่หนักไปกว่านั้นคือ บางทีเงินก็หายไปดื้อๆ โดยไม่รู้ว่าหายไปไหน
และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยครับ ทักษะเดิมๆที่นักเรียนมี อย่างการจดรายรับรายจ่ายง่ายๆเนี่ยมันไม่พอที่จะแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นจริงของร้านได้อีกต่อไปแล้ว สิ่งที่จำเป็นจริง ๆ ตอนนี้ คือทักษะการคิดวิเคราะห์ แล้วก็ความเข้าใจในหลักการบัญชีที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยครับ จากปัญหาที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ยนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายขึ้นมาว่า เราจะเข้าไปช่วยเจ้าของร้านพี่ปีสี่วางระบบการบันทึกรายการค้าแบบง่ายๆ เพื่อให้เขารู้ผลกำไรขาดทุนที่แท้จริงได้ยังไง คือมันไม่ใช่แค่คำถามในห้องเรียนแล้วนะครับ แต่มันคือภารกิจที่ต้องลงมือทำจริง ๆ
แล้วจากปัญหาจริง ๆ ที่จับต้องได้นี่แหละครับ ที่นำไปสู่แนวทางการเรียนรู้รูปแบบใหม่ ที่จะเข้ามาเป็นทางออกของเรื่องนี้
ทางออกที่ว่านี้เขาเรียกกันว่า problem based learning หรือที่เราเรียกย่อๆว่า PBL ครับ ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆ เลยนะ ก็คือแทนที่เราจะมานั่งท่องจำจากตำราเรียน ก็ให้ผู้เรียนเนี่ยพุ่งเข้าไปเจอกับปัญหาจริง ๆ ที่มันซับซ้อนไปเลย แล้วก็เรียนรู้จากการลงมือแก้ปัญหานั้นด้วยตัวเอง หัวใจสำคัญของ PBL เนี่ยมันมีอยู่ 4 อย่างด้วยกันครับ อย่างแรกเลยคือ นักเรียนต้องเป็นศูนย์กลาง เป็นคนขับเคลื่อนการเรียนรู้ด้วยตัวเอง 2 คือการทำงานร่วมกันเป็นทีมเล็กๆนี่แหละคือหัวใจเลย 3 คือบทบาทของครูจะเปลี่ยนไปครับ จากผู้สอนมาเป็นโค้ชคอยชี้แนะแนวทาง และสุดท้ายข้อที่ 4 คือ ทุกอย่างมันจะเริ่มต้นจากปัญหาที่มันท้าทายและเกิดขึ้นจริง
เอาล่ะ ทีนี้พอเราเห็นภาพทฤษฎีกันแล้วใช่ไหมครับ ลองมาดูกันดีกว่าว่า พอเอาแนวคิด PBL มาใช้กับกรณีของร้านพี่ปีสี่จริง ๆ แล้วเนี่ย หน้าตามันจะออกมาเป็นยังไง
ต้องบอกเลยว่าคุณครูที่ดูแลโปรเจกต์นี้เขาไม่ได้ทำกันเล่น ๆ นะครับ มีการวางแผนอย่างเป็นระบบถึง 5 ขั้นตอนเลยทีเดียว ตั้งแต่การสร้างทีมเวิร์ก วิเคราะห์หลักสูตร พัฒนาสื่อการสอน จนถึงการลงมือทำจริง และที่ผมว่าน่าสนใจมาก ๆ คือขั้นสุดท้าย ที่นำผลงานไปต่อยอด เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น ๆ ด้วย ความเจ๋งของกระบวนการนี้มันอยู่ตรงนี้ครับ คือปัญหาที่เด็กๆ เจอ มันไม่มีคำตอบที่ถูกผิดตายตัว มันเปิดกว้างมาก ๆ ให้นักเรียนได้คิด หาวิธีแก้ที่หลากหลายด้วยตัวเอง ทุกคนเลยต้องเรียนรู้ที่จะไปค้นคว้าหาข้อมูลใหม่ ๆ กันเอง แล้วการวัดผลก็ไม่ใช่การสอบนะครับ แต่เป็นการดูจากกระบวนการทำงานและผลลัพธ์ที่มันจับต้องได้จริง ๆ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ล่ะ เป็นยังไง ในส่วนนี้ล่ะครับ เราจะมาดูกันว่าตัวนักเรียนเองเนี่ย เขาเกิดการเปลี่ยนแปลงที่น่าทึ่งอะไรขึ้นบ้าง เราจะเห็นการเติบโตของนักเรียนได้ชัดเจนมากผ่านกรอบที่เรียกว่า KPA ครับ K ตัวแรกคือ knowledge หรือความรู้ ก็ได้ความรู้ที่เอาไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันเลย P คือ process หรือกระบวนการ ก็คือได้ทักษะการวิเคราะห์ปัญหา การใช้เทคโนโลยีที่คล่องขึ้น และสุดท้าย A คือ attitude หรือเจตคติ ก็คือได้เรียนรู้เรื่องคุณธรรมจริยธรรมในการทำงานด้วย และนี่แหละครับ คือทักษะการคิดแห่งศตวรรษที่ 21 ที่ถูกปลดล็อกออกมาจากการแก้ปัญหาในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการคิดเชิงวิพากษ์ การคิดวิเคราะห์ การคิดสร้างสรรค์ และที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ทักษะการแก้ปัญหา แต่ถ้าจะให้พูดถึงทักษะที่มันล้ำค่าที่สุดที่เด็กๆ ได้รับไปจริง ๆ นะครับ อาจจะไม่ใช่เรื่องการทำบัญชีด้วยซ้ำ แต่มันคือการที่พวกเขาได้เรียนรู้วิธีที่จะเรียนรู้ด้วยตัวเองต่างหาก นี่คือสุดยอดทักษะสำหรับการเอาตัวรอดในโลกยุคนี้เลยครับ มาถึงช่วงท้ายกันแล้วนะครับ แล้วเรื่องราวทั้งหมดนี้มันสำคัญยังไง เราได้เรียนรู้อะไรจากมันบ้าง ประเด็นที่สำคัญที่สุดก็คือ การเรียนรู้ที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่การไปหาคำตอบสำเร็จรูปที่อยู่ในตำราเรียนนะครับ แต่มันคือการพัฒนาทักษะเพื่อเอาไปใช้แก้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ในชีวิตของเรา นี่คือสิ่งที่เรื่องราวของร้านพี่ปี 4 ได้แสดงให้เราเห็นอย่างชัดเจนมากๆ เลย และสุดท้ายนี้ก็เลยอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆ เลยครับว่า ลองมองไปรอบๆ ตัวเราสิครับ ในชุมชนของเราเนี่ย มันมีปัญหาอะไรอีกบ้าง ที่กำลังรอให้เราเข้าไปเปลี่ยนมัน ให้กลายเป็นห้องเรียนที่มีชีวิตแห่งต่อไป